เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเกม Cabal Mobile กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องสุ่มใบออฟกันอีกแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าสูตรที่เราจะใช้ในการเปิดรอบนี้เนี่ยก็จะเหมือนในรอบที่แล้วเลยนะครับก็คือเราจะไม่หามาเปิดเองแล้วล่ะแต่เราจะใช้วิธีการซื้อจากคนอื่นในตลาดมาเปิดทั้ง100กล่องเลยนะครับโดยใบออฟที่เราจะเปิดในคลิปนี้เนี่ยก็คือใบออฟ costume ของมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะผู้ชมนี่เจ้ากล่องตัวนี้เลยนะฮะซึ่งราคาถูกสุดในตลาดเนี่ยอยู่ที่กล่องละ 15M นิดๆเท่านั้นนะครับนี่เดี๋ยวเราจะทำการซื้อทั้งหมด100กล่องเลยแม่แล้วก็น่าจะมีพอให้เราซื้อด้วยนั่นแหละเอาเป็นว่าจัดมาก่อนเลยก็แล้วกันนะครับนี่อันนี้กี่กล่องวะเนี่ยอันนี้2กล่องนะครับก็จัดมาดิครับแล้วก็อันนี้อีก72กล่องโอ้โห สำหรับใครที่อยากจะเติมเงินเกมนี้นะครับนี่ผมแนะนำร้านนี้เลยตุ่นมากับพอยต์ให้บริการเติมเงินออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงโดยเฉพาะเกม Cabal เนี่ยบอกเลยว่าถูกสุดคุ้มสุดนะครับแล้วก็ใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้นด้วยหรือใครที่อยากจะเติมเงินเกมอื่นเนี่ยเขาก็ยังมีให้เติมอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น PUBG Free Fire ROV Valorant รวมไปถึงเกมยอดฮิตอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับเพียงท่านผู้ชมเนี่ยทำการแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัดนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมว่าต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะบอกเลยนะครับว่าตุนมาพอยต์เนี่ยคุ้มสุดถูกสุดและแอดมินเนี่ยก็น่ารักด้วยเอาเป็นว่าอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆก็แล้วกันนะผู้ชมย้ำอีกทีนะฮะว่าคุ้มสุดถูกสุดและก็ชัวร์สุดนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็ซื้อกล่องสุ่มมาเรียบร้อยแล้ว100กล่องนะครับนี่สวยๆเลยไม่รู้ว่าเราจะได้ใบแพงๆกับเขาหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคทีนี้ผมว่าเรามาเช็คราคากันก่อนจะเปิดกล่องซะหน่อยดีกว่านะครับว่าใบแพงๆตอนนี้เนี่ยราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่มาถึงเราก็กดตลาดก่อนเลยโดยเริ่มจากใบแรกก่อนเลยนะครับก็คือเจ้าใบ random ตัวนี้เลยท่านผู้ชมนี่โอ้โหเดี๋ยวนะ 111M เลยเหรอทำไมมันแพงขนาดนี้วะเนี่ยและใบที่2นะครับนี่ใบ HP นะฮะอันนี้ใบละ 3M กว่าๆเองนะผู้ชมอันนี้ถือว่าค่อนข้างถูกเลยนะครับแล้วก็ใบต่อมานะครับ Attack Rate อันนี้ก็ 3M นะครับ Defense ก็โอ้โห 10M เลยนะครับและอันต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Defense Rate นะครับนี่อันนี้ก็ 3M เหมือนกันแล้วก็เป็นอะไรต่อเนี่ย Crit Damage นะครับใบละ 1,400M ครับผมต่อมาเนี่ยก็จะเป็นใบ Ignore หลบหลีกนะครับนี่อันนี้เนี่ย 4M เหมือนกันนะครับ Ignore Accu นะฮะอันนี้ก็ 4M เหมือนกันและตามด้วยใบเจาะเกาะเลยอันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะแพงสุดแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันลองดูหน่อยนะครับนี่โหไม่มีขายด้วยว่ะ Ignore Resist Crit Damage นะครับอันนี้ใบละ 24M แต่ถ้าเป็นใบ Ignore Resist Crit Rate เนี่ยอันนี้อยู่ที่โอ้โหใบละ 3,000 กว่า M เลยนะผู้ชมแล้วก็มีแค่1ใบในตลาดด้วยเอาเป็นว่าสรุปเลยนะครับที่แพงๆเนี่ยเห็นว่าจะมีอยู่แค่3ใบนะก็คือใบ Crit Damage นะครับนี่อยู่ที่ใบละ1,000กว่า M แล้วก็เป็นIgnore นะครับ Ignore Resist Crit Rate ตัวนี้ก็ 3,000 กว่า M นะครับแล้วก็ใบเจาะเกาะเนี่ยไม่รู้ราคาเหมือนกันนะผู้ชมแต่คิดว่าน่าจะแพงแหละเพราะว่าในตลาดไม่เหลือสักใบหนึ่งเลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่ามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะได้อะไรแจ่มๆหรือเปล่านี่จุดยืนที่เดิมของเราเลยแล้วก็เริ่มก่อนเลยนะครับนี่10กล่องครับผมจัดไปสวยๆลูกพ่อ นี่โอ้โหเดี๋ยวนะขยะมาพรึบเลยแล้วก็มีเป็น ignore หลบหลีกเพื่ออะไรวะเนี่ยโอเคหมดไปแล้ว1ชุดนะฮะทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเราลองย้ายแนวนะครับเราไล่แต่แนวพรีเมียมก่อนดีกว่า5แนวแรกนะครับเป็นพรีเมียมหมดเลยนะแล้วก็จัดไป10ใบชุดที่2นะครับนี่ก็มาดิครับ3ใบครับผมอันนี้ defense rate โอ้โห defense rate อีกแล้วแล้วก็อีก1ใบโอ้โห มีแต่ขยะกับใบอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอเคท่านผู้ชมเรามาย้ายแนวกันต่อนะครับนี่แนว21นะครับแล้วก็เปิดต่ออีก10กล่องครับผมจัดไปสวยๆอีก1ทีปึ้งโอ้โหเดี๋ยวนะ4ใบใบแรกเนี่ย defense rate นะครับใบที่2 defense ใบที่3 defense rate โอ้โหมึงเป็นแรงกูมากป่ะไว้ใบเนี้ยและใบสุดท้ายนะครับก็โอ้โห defense rate อีกแล้วท่านผู้ชมอ่ะโอเคย้ายแนวกันต่อนะครับต่อไปแนวที่24นะครับนี่แล้วก็จัดไปอีก10กล่องครับผมปึ้งโอ้โหมาอีก3ใบนะฮะ HP HP แล้วก็ HP โอ้โหจังหวะจะมาซ้ำนี่ก็มาแบบเหมือนกันเป๊ะเลยแล้วก็แนว27นะฮะนี่ย้ายแนวกันต่อแล้วก็อันนี้คือรอบสุดท้ายของการเปิดในแนวพรีเมียมนะส่วนอีก50กล่องที่เหลือเนี่ยเราจะไปไล่เปิดที่แนวธรรมดากันบ้างนะครับนี่จัดไปดีครับมาอีก3ใบนะฮะอันนี้ Attack Rate นะครับ Defense Rate แล้วก็ <laughs> Defense Rate โอ้ my god อะไรของมึงวะเนี่ยโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดแนวธรรมดาแต่ว่าเราจะย้ายหน่อยนี่ตามกระแสหน่อยนะฮะเขาบอกว่าจะตีบวกหรือว่าจะสุ่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มายืนตรงนี้เลยกลางน้ำของกลางเมืองกรีนนะครับนี่เจ้าตัวนี้เสร็จแล้วก็ไล่แบบงามๆสวยๆนะครับตั้งแต่แนวหนึ่งเลยนี่จัดไป10กล่องแรกของแนวธรรมดานะครับนี่ก็มาดิครับขยะล้วนกับผม10ใบเลยทีนี้ต่อมานะครับย้ายแนวหน่อยเอาเป็นแนวไหนดีวะเดี๋ยวนะเอาเป็นนี่แนว10ดีกว่าแนววอแล้วก็เปิดไปอีก10ใบนะครับนี่ก็มาดิครับ1ใบนะฮะนี่มันอะไรครับเนี่ยเปิดแนวพรีเมียมใบมาอย่างเยอะพอมาเปิดแนวธรรมดาใบแทบไม่ออกเลยแนว10ไปแล้วขอแนว13หน่อยนี่อันนี้เลขอาถรรพ์เลยนะไม่รู้ว่ามันจะอาถรรพ์กับเราหรือเปล่านะครับก็จัดไปอีก10กล่องครับผมนี่โอ้โหมา2ใบว่ะใบแรกเนี่ย Attack Rate นะครับส่วนใบที่2โอ้โห Ignore Accuracy โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราเหลืออีกแค่20 กล่องเท่านั้นนะฮะจาก100 กล่องนะแล้วก็ใบแพงๆที่ขายได้เนี่ยยังไม่ได้มาสักใบหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งหมดหวังไปนะฮะเพราะว่านี่เรายังมีเจ้าขยะตัวนี้อยู่เดี๋ยวต้องไปเช็คราคาหินเจาะช่วงท้ายคลิปด้วยนะว่าราคาหินเจาะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเอาล่ะทีนี้มาเลือกแนวกันต่อนะครับแนว13ไปแล้วก็เอาเป็นแนว22นี่อันนี้เลขสวยเหมือนกันเลขเบิ้ลเลยนะครับจัดไปอีก10กล่องครับผมนี่โอ้โหใบมา2ใบนะครับใบแรก Defense Rate ส่วนใบที่2ปรับ Attack Rate โอ้โหอย่างเศร้า แล้วไหนๆเราก็เหลือแค่10กล่องแล้วนะครับขออนุญาตนี่เปลี่ยนแนวซะหน่อยมาเปิดใน dungeon กันหน่อยดีกว่าเปิดดันไหนดีวะเนี่ยเอาเป็นว่า ดันรถไฟกันละกันนะครับนี่จัดไปครับผม1ทีแล้วก็กดเข้าดันไปเลยครับผมแต่แค่นี้เนี่ยยังไม่พอท่านผู้ชมนอกจากเปิดในดันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ boost 5ด้วยนี่ไม่รู้ boost ไปเพื่ออะไรให้มันเปลืองเงินเล่นนะครับก็จัดไปดีครับนี่เปิดในดันแบบ boost 5เลยครับผมแล้วก็กดใช้นะครับสูงสุดจัดไปสวยๆลูกป้อโอ้โหท่านผู้ชมมา5ใบเลยเดี๋ยวนะขอดูก่อนใบแรก random ครับผม100กว่า M มาแล้วนะครับส่วนใบที่2นี่ Defense ใบที่3 Ignore Accuracy นะครับใบที่4 Attack Rate ใบที่5 HP โอ้โหบอกเลยว่างานนี้ขาดทุนย่อยยับอ่ะเอาเป็นว่าเราไปดูผลประกอบการกันหน่อยดีกว่านะครับเริ่มจากอีเจ้าตัวนี้ก่อนเลยโดยขยะที่เราได้มาเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกหินเจาะได้นะครับก็คือให้เรา warp มาที่กลางเมืองพอร์ตลักนะครับนี่แบบนี้เสร็จแล้วก็วิ่งมาหา NPC ครับเลยนะครับแล้วก็เปิดหน้าร้านค้าของเขาเข้ามานะครับนี่เลื่อนมาล่างๆเจ้าตัวนี้เลยครับผมโดยในการแลกหินเจาะเนี่ยมันก็จะมีเจาะ costume ทุกแบบเลยนะเป็นของเสื้อด้วยนะครับของมอเตอร์ไซค์ของปีกนะฮะมีหมดเลยและแต่ละอันเนี่ยใช้วัตถุดิบไม่เหมือนกันด้วยนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยใช้เศษขยะมอเตอร์ไซค์เนี่ย20 ชิ้นต่อ1อันเลยนะครับเท่ากับว่าผมจะแลกได้3เม็ดครับผมนี่แล้วก็เหลือเศษอีก16อันทีนี้เรามาเช็คราคากันหน่อยดีกว่าท่านผู้ชมเริ่มจากอีเจ้าขยะตัวนี้เลยนะครับนี่16 ชิ้นเนี่ยราคาอยู่ที่ 142M นะครับส่วนเจ้าหินเจาะเนี่ยราคาตอนนี้อยู่ที่เม็ดละ 99M นะครับหักภาษีแล้วเหลือ 90M ต่อ 1 เม็ดนะครับนี่3เม็ดเนี่ยก็จะได้เงินอยู่ที่ 270M นั่นเองนะครับและถ้าเอามาบวกกับเจ้าตัวนี้ด้วยเนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้ผมได้เงินอยู่ 400M แล้วนะครับทีนี้ต่อมามาดูใบออฟบ้างดีกว่านะครับนี่3ใบ 13M นะครับแหมไอพวกใบถูกๆพวกนี้ไม่ค่อยอยากจะหวังเลยเพราะว่ามันน่าจะขายไม่ออกนะครับชึบเนี่ยอันนี้ 13M แล้วก็อันนี้ 14M นะครับอันนี้ 9M และใบสุดท้ายของเราเนี่ยอยู่ที่ 100 นะครับก็รวมแล้วเนี่ยผมน่าจะได้ประมาณ 500M นะครับคือถ้าขายออกราคานี้นะแต่ว่าท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าต้นทุนของเราเนี่ย100 กล่องเราเสียไปทั้งหมด 1,500 กว่า M เลยนะครับหากเจ้ากำไรที่เราได้มาตรงนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าเรายังขาดทุนอยู่ประมาณ 1,000M เลยท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่างานนี้ขาดทุนย่อยยับเลย กูไม่เคยเปิดได้ของดีเลยวะ เอาละครับท่านผู้ชมและสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม